ชมพู่มาแรงมือเซ็ตระดับโลกที่ติดท็อปคนแรกชนะ 3-0 ลีกอเมริกาฝรั่งเชียร์ เสียงเฮทั้งสนามปลื้มทีมเพื่อนๆถูกใจ สวัสดีครับทุกคนผมต้นนะครับนักติดตามข่าวกีฬาผมอยากจะบอกพี่น้องเพื่อนๆทุกคน ผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้างเป็นตั้งแต่เกิดเด็กๆเลยครับตอนนี้เด็กพูดไม่ได้ ตอนนี้พูดได้แล้วครับแต่พูดไม่ชัดเวลาสื่อสารเราไม่ได้ยิน ผมใช้ดูปากเพื่อนทุกคน นะครับที่โดยปกติต้องอาศัย การอาปากเพื่อนทุกคน และสีหน้าทางแบบอย่างนี้อย่างนี้ ผมพิการเป็นหนึ่งในประเทศไทยนะครับนักติดตามข่าวกีฬาผมพูดไม่ชัด แต่ผู้ชมค่อยๆฟังนะครับมีภาพกีฬาและมีข้อความอ่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมฟังชอบอ่านกีฬาแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดชิปคลิป กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้างนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับคลิปนี้ชมพู่ลีกอเมริกามาแรงมือเซ็ตระดับโลก ยิติช็อปโค้ชแรก ฝรั่งเชียร์เสียงเฮงทั้งสนามปลื้มมากทีมเพื่อน เพื่อนถูกใจชมพู่มือเซ็ตแข่งเอเชียและมีอีกทีมปิยนุชแพ้ทีมโฮชิมะสาวญี่ปุ่น เดี๋ยวเล่ากันฟังนะครับรับผู้ชม ผมพิการหูไม่ได้ยินสองห้ามพูดไม่ชัดค่อยๆฟังนะครับหรือมีภาพกีฬาอ่านข้อความนะครับเดี๋ยวมาเล่ากันฟังนะครับ จบผลการแข่งนะลีกอเมริกา โปรวอลเลย์บอล ทีมชมพู่Valkyries เอาชนะทีมยีดายอนหมูโจ ไปได้ 3-0 เซต ร่วม 25-18 25-18 25-22 นะครับ ทีมชมพู่มาเดินสวยเอาชนะซาดิโก โมโจ 3-0 ณ เปิดสนามลีกโปรวอลเลย์บอล เริ่มแข่งกันแล้วเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2525 นะครับ โดยทีมวาชินี ของทีมชมพูเล่นกันได้เข้าหากันสุดๆ เกิดคู่หูคู่ใหม่ชมพูอีดายอน รายหลังถามว่าโจเจทักสองทีมเล่นได้ดี แต่ชมพูเล่นดีกว่า ด้วยตัวหัวเสานะครับปีหลัง บอลกลางของวาชิลี น้อยเลยทำให้ทีมดูดีกว่าชนะ 3-0 สิ่งที่เห็นคือมีแต่คนรักและชื่อชมชมพู่ผู้ประกาศเรียกชื่อชมพู่ไม่ขาดปาก ฮีลาชมพูทำได้ดีมากมีการเล่นจังหวะ2ดาเด็ดจ่ายบอลไหลหลังทำแต้มล้วนๆชมพูเก่งมาก ชมพูทำได้2แต้มจากการเล่นบอล2ดึงแต้ม และลูกแก้ไขข้ามไป ฝั่งตรงข้ามรับไม่ทัน1แต้ม โมโจ ของอียายอนไป3เซตร่วม ผู้พยายามเกมเรียกชื่อว่าชมพู อยู่ตลอด การพยานแถมอธิบายให้คนดูเข้าใจ คิดว่าเป็นชื่อเล่นอีดายอนนั้นเอง นั้นดูจากการเล่นก็ยังมีคงอยู่ คือว่าดูดีถ้าเทียมกับ มือเซตในลีกเกาหลี แต่ปัญหาก็คืออีดายอน เพิ่งจะ เดินทางมารวมซ้อมกับทีมได้ไม่กี่วัน เนื่องจากติดปัญหาเอกสารทางเกาหลี ว่าเอกสารจะเสร็จเรียบร้อยก็ได้ซ้อมกับเพื่อนไม่นาน ทำให้ความเข้าใจกันทีมอย่างน้อย พลาดกันเองเยอะมาก สาวอีดายอนเซนเตอร์สาวเกาหลีใต้ เล่นให้กับสโมสร โมโจ ทีมเก่าที่ มุนตราสาวไทยนะครับมันเล่นเมื่อปีที่แล้วเป็นลีกใน ประเทศสหรัฐอเมริกา ลีกเดียวกับที่ชมพูพรตะวันไปเล่นนะครับ ผลการแข่งนักลีกสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2568 เดิมแบนแรกไม่สวยแต่สู้ได้มันมาก ทีมปิยนุชแพ้ ทีมโทจิมะสาวญี่ปุ่น 1-3 เซต ปิยนุชลงสนามแล้วรับเสริมพอได้ โทจิมะทุกเทพรับเยี่ยม 100% วอลเลย์บอลลีกอเมริกาครับ ปิยะนุช เล่นดีในนัดแรกแต่ทีมพ่ายไปอย่างเสียดาย ปิยะนุชเหนียวเกมรับและเกมป้องกันที่ติดสูงสุดในทีม ปิยะนุชเล่นแน่นกว่ารับตบทรงดีสวยงามทั้งที่อายุมากโมจิ มะ เยอะแต่โมจิมะรับ ตบประเด็นกระดองแม้จะรับได้ก็ตามปิยะนุชประสบการณ์เหนือชั้นกว่ามากเล่นได้ดีสุดยอดมากๆชื่นชมนะครับ โอเค รับผู้ชมฟังชอบอ่านติดตามข่าวกีฬาแบบนี้นะครับฝากกด subscribe กดแชร์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพิการหูไม่ได้ยินสองห้างนะครับขอบคุณครับไว้พบกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ